หลังจากที่พรรคพลังประชาชนถูกยุบไปแล้วแล้วมีการลงคะแนนเสียงเลือกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเมื่ออภิสิทธิ์ขึ้นมาแล้วอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเพราะอภิสิทธิ์นั้นถูกครอบงำด้วยสามปอคือประยุทธ์อนุพงษ์และก็ประวิตรเมื่อถูกครอบงำโดยคนพวกนี้แล้วจะมีมติอะไรก็ตามที่เกี่ยวพันแล้วไปเบียดบังผลประโยชน์ของพวกนี้สามคนเขาก็ไม่ยอมตัวอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องกรณีพิพาทเรื่องดินแดนกับเขมรถามคุณวีระว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณวีระคือใครก็ต้องตอบว่าเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นอยู่เบื้องหลังในการให้ฮุนเซนสั่งทหารเขมรจับวีระสมความคิดซึ่งวีระกำลังไปตรวจสอบ ที่ที่เขมรล้ำพรมแดนมาซึ่งวีระเขายืนยันว่านี่คือที่ของประเทศไทยเขาถูกจับตัวไปเลยแล้วไปขังในคุกเขมรสามปีก็เลยไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจว่าทำไมคุณวีระสมความคิดถึงต้องล้างแค้นประวิตรวงษ์สุวรรณและกลุ่มสามปอมาตลอดจนกระทั่งถึงขั้นที่วีระสมความคิดช่วงหลังเนี่ยก็ได้ไปยืนข้างพวกกลุ่มสามนิ้วหรือกลุ่มพรรคก้าวไกลก็ผมเข้าใจได้คนเราพอจะไปพึ่งทางนี้ไม่ได้แล้วมีแค้นต้องชำระก็ต้องไปพึ่งอีกทางหนึ่งการยึดอำนาจครั้งนั้นเนี่ยโดยที่ยึดทางรัฐสภาโดยที่กลุ่มคุณเนวินนั้นยกทีมออกมาและมาร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ทำให้ตัวเองนั้นชนะการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่กระบวนการต่อสู้ของผมกับทักษิณถูกพลิกมากลายเป็นการต่อสู้ของผมกับสามปอและพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนเวรกรรมที่ไม่จบสักทีสำหรับพวกผมท่านผู้ชมวันนั้นที่มีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยทั้งกลุ่มสามปอก็ต้องการจะปราบปรามพวกกลุ่มเสื้อแดงในขณะนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมีกลุ่มเสื้อแดงนะฮะใช้รถแก๊สวิ่งเข้าไปตรงแถวดินแดงเพื่อที่จะวางระเบิดจุดรถแก๊สให้ระเบิดคือเกิดให้เกิดความวุ่นวายเลยขึ้นมาวันนั้นเนี่ยสามปอก็ใช้ทหารเนี่ยไปปราบพวกกลุ่มเสื้อแดงที่ดินแดงจนกระทั่งสลายพอกลุ่มเสื้อแดงสลายแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าทุกคนคิดว่าจบแล้วเสื้อแดงจบแล้วส่วนเสื้อเหลืองมันก็เห็นว่าตอนนี้รัฐบาลชุดใหม่มาแล้วมันก็ต้องสลายไปเหมือนกันคนที่กังวลมากที่สุดถ้ากลับไปดูประวัติการพูดจาและประวัติการแสดงออกนี่คนที่ต้องการทำลายเสื้อเหลืองมากที่สุดชื่อสุเทพ เทือกสุบรรณเพราะสุเทพมองว่าเสื้อเหลืองเป็นอันตรายต่อพวกเขาถึงกับมีการพูดซึ่งผมมีหลักฐานมีคลิปเห็นชัดเจนว่าสุเทพนี่เกลียดเสื้อเหลืองมากแต่เกาะเสื้อเหลืองเอาคนใต้มาเกาะเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมาและท่านผู้ชมครับนั่นคือที่มาของการลอบยิงผมและจริงๆลึกๆแล้วท่านผู้ชมครับก่อนที่จะถึงวันนั้นที่จะมีระเบิดรถแก๊สนั้นกลุ่มสามปอคือประวิตรประยุทธ์และก็อนุพงษ์นั้นพยายามจะปฏิวัติอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็ ตั้งประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีกับวันนี้เป็นวันที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วสำหรับพวกสามปอตกดินหมดแล้วไม่มีเหลืออีกแล้วเหลือประวิตรวงษ์สุวรรณคนเดียวเท่านั้นเองที่ยังฝืนชะตากรรมฝืนลิขิตสวรรค์อยู่แต่ในที่สุดก็ต้องเป็นไปตามเวรกรรมที่ตัวเองทำขึ้นมา